หาทางพระราไปจังซั่น ผ่านว่าอธิษฐานแนวอื่นจักคือนั่นน่ะเห็นบ่ ตีระฆังแล้วเห็นบ่โยดมาทัน เอ้า อันนี้ก็บ่เป็นใจเนาะ กินน้ำบักพร้าวกันบาด อาจจะที่มันก็ดีเด้ ดีต่อสุขภาพ มะพร้าวน่ะ รู้จักไหม
ปู่เห็น
โคโคนัทวอเตอร์
ปู่เห็นนกแก้วบินอยู่หน้า
เฮ้ย วันนั้นถือว่าเห็นมันห้องอยู่หั่นว่ะ งานคือมันยังทักทาย ตรงไหนพ่อ ตรงไหนพ่อ เดี๋ยวพ่อก็สิลงไปว่า ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ล่ะ เสียหายนกแก้วหาทอง รับ กินน้ำมะพร้าวกัน ตอนลงไปสิบอกมันห้อง ตรงนี้เด้อ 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 เวลาคนมาหาปู่ตา ปู่ว่าเด้อ ปู่ว่าเด้อ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ล่ะ
เออ
ถ้าเบิ่งเรานกแก้วลงไป ถ้าเบิ่งสิพากันไปชอบมา มาหาแค่ก็สิว่า ตรงไหนเนาะ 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 นกแก้วก็สิว่า ตรงนี้ล่ะ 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 ถ้าเบิ่งเราบ่เชื่อ
ว่า
ถ้าเบิ่งเรา พอสิไปหาไผนกแก้วบอกให้มันเป็น ดีคือกัน เอามาไว้นี่ก็ดีคือกัน เวลาคนมาหาพ่อ นกแก้วสิได้ตอบถึง รู้จักปะ
จ้า
ว่าพ่อไปไส ก็สิได้บอกเป็นตัวเลข หาลางเทื่อพ่อติดภารกิจแม่นบ่ บ่ได้มานกแก้วก็สิว่า เอาตรงนี้ล่ะ เพิ่นบอกไว้แล้ว ก็สิว่าเนาะ
จ้า
บางเทื่อบางทีก็เป็นภาระให้พ่อได้ บ่แม่นธรรมดา แต่ว่ามีตัวเดียว บ่มีสองตัวเนาะ
เนาะ มีตัวเดียว
ปกติก็มีสองตัวเลย วิหกต้องมีสองตัวนะ วิหก
โอ้ วิหก
วิหกเขาเรียกว่านกนั่นแหละ
จ้า
ต้องมีสองตัว วิตัวเดียวมันบ่นั่นกัน มันบ่เกิ่งกันเขาว่า
บินอยู่ผู้เดียวบ่มีคู่
เออ มันอยู่ มันบ่มีคู่ เอาให้จังไดจังว่าเอาขี้จังสิ แต่เจ้าของก็ยังอยากมีคู่นั่นได้ จังไดจังเอามาตัวเดียว ไปหาเอาอีกจักตัว
จ้า เมื่อมื้อเดี๋ยวไม่ปู
เออ แต่น้ำบักพร้าวก็ยังกินเทื่อละสอง ยังบ่กินเทื่อละหน่วยนั่นเลยบักพร้าว นกก็อยากมีคู่ แต่บักพร้าวก็ยังอยากมีคู่คือกัน แม่นบ่
จ้า
มันเป็นจังซี่มากระโดดแล้วก็ยังว่า ถามว่านกกินว่าบักพร้าวบ่ บ่กิน สิกินจังไดมันจะพอนั่นล่ะกิน ยามพ่อไปไสมาไสก็สิได้ทางนกไป ว่าพ่อไปหันมานี่เด้อ ยามเขามาถามก็บอกเขาว่าตรงนี้เด้อ พ่อก็สิว่าจังซี่ อ้าว ทักทายกันดีนะ ทักทายกันดีนะเนาะ นกก็ยังไม่บินเลย น้ำถือรกไป พ่อ โตได้พ่อ โตได้พ่อ โตนี่แหละ โตนี่แหละ พ่อจะถือว่า
มันสันน้ำมะพร้าวตัวปู่
อ้าว แม่นสิเด้อ อ๋อ เราไปเรามา เอาได้เพิ่มเนาะ เอาได้ถือหกคน โอ้ย ขาดแรงไป ปากเขา อร่อยมากเลย เอามาอีกสักโบกสิ ดังทันตัว นกว่าก็อยากได้สองคือกันนะ บ่อยากได้แต่น้ำมะพร้าวสองนะ ยาวิเศษนั่นเนี่ย กินแล้วให้หายเจ็บ หายปวด บ่ไอ บ่ไข้ แล้วก็บ่หนาว พูดนะ พูด เป่าม่อมใส่กันแล้ว นะ ถ้าเบิ่งแล้วบ่มีไอ เอาแซ่บค่ะ มีดีเลยว่ามีไอ มีแต่นก นกว่า พ่อ หันไปพ่อว่าดูมื้ออื่นสิฮ้องว่าจังไหน ที่ให้ตอบขึ้นมาจังไหน หากเขามาถาม นกแก้วเอ๋ย ได้ตัวไหนเนาะ นกแก้วก็ต้องตอบไปว่า ได้ 580 580 580 580 เขาก็สิไป นกแก้วก็สิว่าจัง นกแก้วก็สิว่า 580 580 580 เพิ่นว่าง่ายดิ พ่อสิไปเริ่มหัดให้มึงนี่ล่ะ ถ้าเบิ่งแล้ว ดื่มแล้วไว้ก็สิไปนั่งอ้าปากเบิ่ง ถ้าเบิ่งแล้วว่าสิไปกับของมัน สิเงยเบิ่งแม่มาเนาะ สิไปชอบเบิ่งปากนกแก้ว ถ้าเบิ่งแล้วถึงแม้ความพอว่า อ้าว พ่อทางนกแก้วว่าแล้วเด้อ
ครับ
คันพ่อว่าอยู่ไปถามนกแก้ว
ครับ
มาถือห้องคือพ่อว่า
จ้ะ
เอ้า
ปู่
ว่าหยังอีก เอาว่ามาแล้วเลย โอ้ย แต่ว่าให้ลงบันไดไป ไปว่าของนกแก้วจะเขาจะเอามาถาม อย่างนี้ เฮ็ดหยังบ่ทันบ้านทันเมืองเขา มาพบมาเกิดแท้ ได้ถอดแหวนขี่กับเขาแห้งแล้ว ขาดดากกับเขาแห้งแล้ว ตู้ตู้ตู้กิน มีแต่อีนั่งกองๆ นั่นแหละ เอาผู้ใดที่ว่าเอาก็ เอาขี้ยาดากขาด บักเสียงเองดากขาด มันเป็นแต่ขี้เดียดแท้ว่า ความนึกไม่ผู้เอาคุณได้บาง ผู้รักคนก็เลยตอบว่าเอามาทำที่ขั้นกำกอยก็เอาว้ายยังไม่รู้นะยังไม่เสียงทอดแทกเขาว่าอยู่ไหน ขั้นกำกอยมาไหม ขั้นกำกอยว่าเอากับมาทำที่ได้แล้วค่ะว่าท่าน มาขึ้นตอบจัง มาขึ้นตอบมาคือผู้นิ่งกว่านั้น ตอบเสียงเสียงค่ะว่าท่าน ว่าเป็นจังที่คือบอกเสียงเอง เพราะว่ามันมีเสียงถอดแทกเขาว่า พอได้ยินจังทัน ถามว่าบอกเสียงเอกถึงมีโชคมีลาภมีโชคมีหมายคอแข็งไม่หายว่าไม่แล้วถามหาโชคหาลาภหาโชคหาหมายไปยังถือว่าได้พักคู่มืออยู่รักก็ได้
อืม
เพราะว่าลาภให้พอถึงอยู่พอเท่า
ครับ
ว่าไม่ลาภจังทันได้พอถึงได้โชคว่าได้เงินบ่ทันโอ้ถ้าว่าจังทันได้โชคได้ลาภบ่ฉันก็ได้อยู่รักนั่นล่ะคันพัก ถามว่าถึงได้เงินบ่พอวันที่17บ่ถึงจะพอขั้นบ่ได้ถึงพอคือว่าถึงจังไรถึงเต็มกระเป๋า
อืม
ถามว่าถึงได้ ได้หลายบ่พอได้หลาย
ครับ
ได้หลายก็อีนางกองกอยบ่เพราะว่าอีนางกองกอยเอาหมด เรื่องร้ายปานไหนเขาก็เอาหมด มาคือเป็นจังค่ะ แสดงว่าได้อยู่แล้ว
ครับ
ถึงได้โชคอยู่ พออันที่มากพอว่าทางอ่างนะว่า บ่แม่ ให้แต่นาดู
ครับ
เสียงนกแก้วมันสิฮ้องให้ฟังมื้อแรกนี่น่ะ พ่อสิไปหาทางนกแก้วฮ้อง อ้าวพิจารณาด่วนนะลูกเด้อ
ของยิ้มด้วยปู่
อ้าวว่ามันแล้วแล้วนะว่าเราทางไหนอีก อ้าวจังมันหยังว่าข้าคืออีหยัง
สาธุปู่
ข้าอ้าปากฟัง คือขาจะนกแก้วลูก
ขานกแก้วปู่
จังมันอีหยังเรื่องเรา คือได้โชคได้ลาภนะเพิ่มบ่พอเบิ่งหายไปใจหายแล้วเด้องวดนี้จะได้ แข็งแรงแรงก็มีชูเราได้ไหม พอแข็งแรงหายว่ามีทางหาโชคหาลาภหาโชคหาหมากับพ่อได้แรงอยู่บ่ได้หลายเราได้ไปหาคือหลายแล้ว
สาธุ
หวังว่าหอดแขนได้ 99,000 เอาไข่แดงอยู่นี่
สาธุ
ไข่แดงนี่ว่ามันไข่หลายเติบนี่ไข่แดง บ่ได้หอดแขนได้ 99,999 บาทอยู่นะ เพราะฉะนั้นระวังให้ดี จะไปซื้อหอดแขนขาดบาทนึง นั่นแหละก็เป็นสิริมงคลเหมือนกัน
ครับผม
ถึงได้โชคด้วยแบบใจเย็น ได้หลายก็อีนางหนักหน่อยอยู่ อีนางหนักหน่อยว่าเป็นท่า คือเพราะได้หอดหามึง แต่ว่ายืมแล้วว่าคือว่าได้หอดแขนได้ 90,000 กว่านึง นักไข่อยู่นี่นะ
เอาไปก่อน
น้ำไข่ หมดไปบ่
นั่นล่ะจ้ะ
เบิดแล้วปู่
เออ หมดแล้วก็พากันลงไป
เหลือแต่เสียงนกแก้วฮ้อง
เอาไปเบิ่งนกแก้ว เอา
ครับ
เอา ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรงนะลูกเด้อ ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา กิจการงานเจริญก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ
สาธุ สาธุปู่
สวัสดีครับ
มาอีกแล้ว
570 มาแล้ว
เงียบอยู่เด่นว่าแม่ขี่รถมาไอหมด
ค่ะ แตงโมพารวยก็ได้ลงจากหอปู่ชีปะขาวแล้วเนาะค่ะ ค่ะ ก็สิพามาเบิ่งนกค่ะ ค่ะ นกแก้วอยู่หอปู่เนาะค่ะ มีโตหนึ่งค่ะ บินแวบๆๆ อยู่ค่ะ เดี๋ยวจั่งสิได้ซื้อมาเพิ่มอีกเนาะค่ะ ค่ะ จั่งใด FC ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ ส่วนแนวทางปู่ค่ะ ค่ะ เจ๊วัน นกฮ้องตัวใดค่ะ ฟังดีๆ ดู
79 79
ค่ะ ปู่บอกให้ลงมาฟังเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวๆ ค่ะ เดี๋ยว
ว่า
นกแก้วแป๊บนึงนะคะ นกแก้ว เลขอยู่นกแก้ว
ใส่ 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 ปู่บอกว่าเลขอยู่นกแก้ว
เลข 7
7
นี่เลยค่ะนี่
7 แต่ว่าแตงโมเห็นคือ 3 นี่แหละ
อยู่ไสค่ะ
อยู่เลาะเลข 7 นั่นแหละ
นี่เจ๊แตงโม ส่องมาไกลๆ ปู่บอกว่าเบิ่งหม่องนกแก้ว
รอยเก่าๆ เลย
บ่แม่น
เจ๊วันเห็นเป็นเลข 7 เนาะค่ะ อยู่คอนกค่ะ
ตอนหันจังซี่นี่ค่ะ
ตัวใดก็
เลข 2
เลข 2
แต่ว่าหันเฮ็ดเป็นสี่เป็นเลข 7
ค่ะ ค่ะ
มันจะจะม่วง เอาแก้วสิฮ้องจังได๋
ค่ะ นกแก้วเนาะค่ะ ส่วนอยู่เทิงหอปู่ก็ว่านกแก้วฮ้อง 570 เนาะค่ะ จั่งใด FC ก็วิจารณญาณเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะ ค่ะ นี่ก็คือเสียงนกฮ้องค่ะ ที่ปู่บอกเนาะค่ะ ค่ะ ทางช่องแตงโมพารวยก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็มักก็ตาม บ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางค่ะ ก็สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ให้โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เนาะค่ะเนาะค่ะ ก็สำหรับ FC ค่ะ สนใจอยากบูชาปู่ฤาษีหลังแตกค่ะ บูชาเงินแตกยาวๆ คือปู่เนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ หรือจะเป็นองค์ปู่พระสังกัจจายน์ค่ะ ค่ะ FC ก็ทักแชทแอดไลน์ได้ค่ะ เบอร์โทรแตงโมก็สิลอยไว้ใต้คลิปค่ะ ก็สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ขอให้โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เงินไหลนองทองไหลมาสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ